ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เรามีของค่อนข้างใหญ่ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ เป็นของเล่นนะครับ เป็น อาร์ตทอย น่าจะเป็นชิ้นแรกที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ลุงม้าเคยสั่งมานะครับสำหรับ อาร์ตทอย อันนี้ สั่งมาจาก Foolsparadise นะครับ เป็น Vinyl Collection นะครับ แล้วก็เป็น รุ่น I WON'T BE A HERO นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ก็คือตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว มีตู้ชงตู้โชว์แล้วก็ค่อยมาแกะนะฮะ แต่ว่า คุยกับน้องคนที่ผมสั่งไว้นะครับ เขาบอกว่าถ้าพี่แกะแล้วสินค้ามันมีปัญหาเนี่ย ก็แจ้งเขาได้นะครับ เขาก็จะดูแลให้ ของมันเพิ่งมาเลยนะฮะ ก็เลยแกะซะหน่อยดีกว่า เผื่อถ้ามันมีปัญหาอะไรก็จะได้เอาไปให้เขาเคลมให้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ฮึบ คือกล่องมันใหญ่มากอ่ะ ฮึบ แต่คือแบบ ด้วยความที่มันเป็นไวนิลอะนะ มันก็เลยแบบไม่ได้หนักมากนะครับ มาแล้วนะฮะ อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นครับ มันจะมีสองตัวด้วยกัน ก็คือเป็น คล้ายๆแบทแมนแหละนะครับ ก็คือแบทแมนนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีช่างสักอีกหนึ่งคน ซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ Won't be a hero โอเค แกะกันเลยนะครับ วันนี้ไม่มี top view นะฮะ ไม่ได้ตั้งกล้องฟรึบ เดี๋ยวแกะแล้วก็จะให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ฮึบ อันนี้ เขาบอกว่า โอ้กล่องมันใหญ่บังหน้าหมดเลยอะ อันนี้นะครับ นี่นี่นี่มันจะตัวสำหรับตัวไอช่างสักเนี่ย มันจะมีหัวสองหัวนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ เขาก็บอกว่า ให้เอา hair dryer นะครับ ที่เป่าผมเป่าเบาๆนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ เออแล้วก็เป่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาอีกหัวหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ย แต่ถ้ามันเปิดมุมเนี้ยสงสัยจะต้องมี top view แล้ว เพราะว่าเปิดจากด้านบนอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราตั้งกล้อง top view นะครับ จะได้เห็นพร้อมๆกันเวลาเปิดออกมาว่าเป็นยังไงนะครับว้าบ นี่ ก็ จะมีตัวแบทแมนกับช่างศักดิ์นะครับ นี่ ก็โฟมห่อมาได้อย่างดีเลยนะครับ อือหือ นี่ ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม นะครับ ฟึบ อืม นี่ ปึ๊บน้ำหนักมันไม่หนักนะครับมันเบานะครับมันเป็นไวนิลโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนกลัวร่วงเหลือเกิน แล้วก็นี่ อันนี้ ก็จะมีหัว อีกอันหนึ่งนะครับหัวหัว หัวอีกอันหนึ่งนี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นอุปกรณ์สักนะ นี่ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับดึงออกมาฟึบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้ให้ดูชัดๆอีกทีละกันเนาะเอามาให้หมดก่อน ฮึบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบล็อก สำหรับนั่งนะครับ มีสองอัน ฮึบ นี่ นี่เรียบร้อยโอเค นอกนั้นในกล่อง มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอหยิบขึ้นมาดูก่อนนะฮะ โอเคนอกนั้นในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะผมก็ขออนุญาต เอากล่องไปวางไว้อีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะกล่องใหญ่เชียหน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็คือนั่งอันนี้มีกล่องใหญ่กล่องเล็กนะฮะแล้วก็แบทแมนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเขาก็ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ปั๊บ นี่คือมันจะไม่ได้นะมันล้มนะเพราะว่าเห็นปะมันจะต้องมีกล่องข้างหลังเนี่ยนะครับวางแล้วก็หนุนไว้ให้เขานั่งนะครับแบบลักษณะนี้นี่ผมจะหมุนให้ดู นี่เห็นไหม เฮ้ยงานเนียบนะ เออ นะครับ ก็มันก็จะมีรอยสักต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน นั่งไว้อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับอีกตัวหนึ่งช่างสักของเราถ้าดูงานนะมันจะ เห็นไหมมันจะเขียวๆหน่อยเพราะว่ามันเรืองแสงนะครับตอนกลางคืนเปิดไฟมันจะเรืองแสง วิธีนั่งก็คือกล่องก็จะด้านไหนก็ได้นะทำก็เหมือนกันเขาก็จะนั่ง จะมีมุมให้วางพอดีแหละ นะครับมันก็จะค้ำอยู่ นี่หัวเป็นหัวหัวกะโหลกนะครับสามารถเปลี่ยนได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับณวันนี้อาจจะยังไม่เปลี่ยนนะขี้เกียจเพราะว่ามันต้องใช้ไดร์เป่าผม ทำให้มันนิ่มขึ้นนิดนึงก่อนนะครับแต่นี่หัวกะโหลกเห็นนะหัวกะโหลกกะโหลกนี่ นะครับอ่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นเซต ทำเขาเรียกว่าอะไร ตัวสักลายนะครับนี่ ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวขอดูโพยก่อนดูกล่องก่อน โอเค ไอ้กล่องเนี้ยอยู่ข้างหลัง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนนะฮะ และอันนี้ก็จะแบบอารมณ์เหมือนหนุนที่เท้าอ่าหนุนที่เท้าแล้วก็ มือเนี่ยมันก็จะจับอุปกรณ์สักไว้ก็คือเสียบลงไป นะถ้าเข้าใจไม่ผิด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันน่าจะเสียบได้เลยนะ ผมขอลองก่อนฟึบ ฟึบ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  เออมันเสียบลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ขาเนี่ยพอมันวางข้างหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อนข้างพอดีนะฮะ นี่ลักษณะนี้ ฮึบอ่ะเดี๋ยวผม เอามาวางให้มันอยู่ ที่เดียวกันก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดนิดนึงนะฮะ ปกติอะผมจะมีตลับเมตรนะแต่ว่าวันนี้หาตลับเมตรไม่เจอเดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูนะครับ อันนี้ความสูงก็คือจะอยู่ไม่เกินหนึ่งฟุตนะฮะพูดง่ายๆถ้ามีตู้โชว์ก็คือหนึ่งไม้บรรทัด วาดออกไปนะครับกว้างคูณยาว ใช่ไหมเนี่ยฐานอะหนึ่งไม้บรรทัดแล้วก็สูงกว่าหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ สมมุติว่าถ้าใครจะทำใส่ตู้โชว์นะฮะนี่ หมุนให้ดู คือ detail ข้างหลังอะมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่ว่าถ้า ดูจาก ตรงนี้มันก็จะมีแค่ลายตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะฮะ นี่แล้วก็นี่คือบริเวณด้านหน้า detail อะไรต่างๆมันจะอยู่บริเวณด้านหน้ามากกว่านะครับเป็นลักษณะนี้ก็อย่างที่บอกนี่คือมันก็มีหัวแบบ หัวหัวกะโหลกให้เปลี่ยนด้วยนะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแต่ว่าถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็นี่ เนี่ยครับ หัวมันก็เป็นอย่างนี้แบบเป็นตาปนโปรนตาปนโปรนนะฮะ นี่ ขาข้างหนึ่งมันจะต้องเหยียบไอ้แป้นไว้นะมันเหมือนทำแบบเผยอขึ้นมาข้างหนึ่งเพื่อให้เหยียบไว้เลยนะฮะเออมันจะดูแบบมั่นคงกว่านิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องจัดเจิดอะไรนะฮะส่วนนี่ให้ดูชัดๆในหน้าพี่แบทของเรานะฮะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะครับเซตเนี้ยมันเรืองแสงเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตบริเวณ ผ้าคลุมนะฮะก็จะมีเรืองแสงเล็กน้อยแล้วก็ตรงบริเวณเข็มขัดนะฮะแต่ตรงหน้าอกแล้วก็ดวงตาแล้วก็ถุงมือนะฮะมันก็จะเรืองแสงนะ แล้วก็ตรงที่รองเท้ามันก็จะเรืองแสงเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าเรืองแสงชัดๆเด่นๆก็คือจะเป็นบริเวณเข็มขัดของเขานะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ unbox Art Toy ตัวแรกของลุงม้านะฮะก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดู IG ของเจ้าของผลงานกันนะครับชื่อ Foolsparadise Toy นะครับส่วนใครจะ pre order จากเจ้าไหนก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับวันนี้ลุงม้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ